ทำ
ใช่ครับ
แต่ว่าด้วยตัวพี่นี่แข็งแรงเพราะ
เออ
บึกบึน
ฉะนั้นก็เลยเกิดการกระชากถูอะไรกันตลอดเวลาตัวน้องทำไม่ได้
อาจอาจจะมีทำในสิ่งที่น้องทำไม่ได้
นะ
เออ
แล้วพี่ทำได้ดีกว่าดุดัน
นี่แหละเพราะว่าพี่ดูอยู่ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็มีภาพที่มีหนวดหนวดเดี๋ยวก็มีภาพที่แบบใสๆแบ๊
ค่ะ
ครับผม
วๆพี่ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ character ไหนดีนะ
อื ม และนิสัยนิสัยของเมธานีเป็นยังไงก้าวร้าวหรือเอาแต่ใจอะไรอย่างงี้ไหมหรือเป็นคนดี
เออ คือจริงๆเป็นเป็นเป็นคนดีค่ะแต่ว่าเป็นแค่ว่าเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ที่ไม่ได้ยอมคือสมมติว่าพระเอกทำร้ายหรือว่าเอ่อมาคือเป็นคนต้องคุยด้วยเหตุผลไม่ยอมถ้าจะมาทำร้ายฉันแบบนี้ฉันก็ตบฉันก็สู้เหมือนกันอะไรเงี้ย
หมอสมัยใหม่ อ่า
แล้วรู้ไหมว่านี่คือคนพี่
ไม่รู้ค่ะแต่ว่าทำไมแปลกจังทำไมอยู่ดีๆแข็งแรง
อ๋อ
นะ
เออ
แข็งแรง
ปกติปกติดูอ่อนยุบยาบ
โอ้ตายละ
ปกติเราเข้าใกล้คนนั้นก็จะเป็นลมแล้ว
เออคนนี้มา
อืม
ค่ะ
แข็งแรงบึกบึน
เออใช่
ครับผม
เออ
อ่า แล้วตูมตามรับบทเป็นสอง
อ่ะคุณตาม
character เลยเรื่องนี้
ครับ ก็รับบทเป็นรุดและวาทิตนะครับอ่ารุดนี่ก็คือตัวที่แข็งแรงนั่นเอง
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็ส่วนวาทิตก็คือตัวที่เป็นน้องอ่อนแอนะฮะที่อยู่ในบ้านก็คือในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือแบบมันเป็นเรื่องที่ที่เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์สำหรับตัวของรุดเองนะครับ
อืม
อืม
ค่ะ
มากกว่าเพราะว่าอ่าวาทิตเนี่ยกับรุดตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคือเกิดมาพร้อมเกิดมาพร้อมกันเป็นฝาแฝดกันแต่ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองมีฝาแฝด
เขาไม่รู้เขาไม่รู้
อืม
แล้วไอ้ตัว
เออ
เอาไม่เคยรู้มาก่อนใช่
วาทิต ไม่เคยรู้มาก่อนตั้งแต่เด็กจนโตเลยครับแล้วทีนี้ไอ้ตัวน้องทำไมถึงแยกไปเพราะว่าน้องเนี่ยป่วยป่วยเป็นโรคหัวใจแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนเยอะมากจนจนเขาเนี่ยต้องถึงขั้นแบบว่าถ้ายังอยู่กับบ้านทางฝั่งของพี่ชายเนี่ยตายแน่ๆไม่รอดแน่ๆเพราะว่ามันต้องใช้เงินรักษาเยอะ
อืม
อืม
พอดีมันเป็นโชคดีครับที่ที่ทางพ่อเลี้ยงวิทย์หรือว่ารับบทด้วยอาเปียพิสาร
พ่อเปียกกำกับเองและได้รับบทตัว
เออ
ใช่ครับ
ละครตัวนี้ด้วยค่ะ
โอ้
ก็
อ๋อ
เล่นเองด้วย
อันนั้นเป็นบ้านรวยพอเป็นบ้านรวยเนี่ยเขาก็เลยเขาไม่มีไม่สามารถมีลูกได้เขาก็เลยมาขอขอแม่แรมโดยพี่ตายเป็นพักนะครับเป็นแม่
ค่ะ อืม
ก็มาบอกว่าขอไปเลี้ยงได้ไหมเด็กคนนี้ก็เลยแบบจะให้เป็นลูกเลี้ยงดูอย่างลูกเลยอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าแยกกันตั้งแต่เด็กจนโตก็มีชีวิตรอดมาจนเรามารู้อีกทีหนึ่งว่าพอโตแล้วอะครับเขาแบบเฮ้ยนี่แบบเรามีน้องพี่น้องฝาแฝดด้วยเราได้รู้ความจริง
เออ เออ อืม อ่าฮะ
ก็อยากเจอน้องก็เลยเข้าไปหาน้องที่ที่ที่ไร่เขาพอเข้าไปเจอปุ๊บกลับกลายเป็นว่าน้องอ่ะ
ค่ะ
สภาพเป็นแบบเจ้าชายนิทราแล้ว
ป่วย ใช่เป็นเจ้าชายนิทราแล้ว
อืม
อืม
เราก็เลยทำยังไงดีน้องก็ไม่ได้เจอแล้วน้องก็ป่วยสภาพนี้เนี่ยมันมันเราจะต้องแก้ไขมันยังไงเนี่ย
โกรธแค้นแทนแหละก็ตามหาคนที่ทำร้ายอะ
ก็เลยแบบใครเป็นคนทำร้ายน้องอะไรเงี้ยฮะ
ก็ตามหา
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็มาคิดว่าเมทินีซึ่งวิวเล่นกับเอ่อเหมือนรวมหัวกับพี่ต้าซึ่งเป็นชู้
เออ
ใช่
อะไรอย่างงี้
เอออืม
เออ
ใช่ครับ
เออ
มีความร้ายกาจฉันต้องมีการแก้แค้น
ค่ะ
เอาล่ะ เรามาถามผู้จัดคนสวย
พี่อ้อมพิยดา
ตอนนี้พี่อ้อมวิยดาขึ้นแท่นเป็นผู้จัดเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็
น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
โอ้โห
สวัสดีค่ะทั้งสองคนนะ
ครับผม
อ่า
พี่อ้อมอยู่ในแฉแต่เช้านะคะ ต้นหอมบุโกะน้องตุมตามแล้วก็น้องวิว
ค่ะ
รู้เรื่องหมดละ
พี่อ้อมจ๋า
อ่ะตอนจบเป็นยังไงละครที่เขาเล่า
ไม่ได้สิมามาเป็นผู้จัดเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะนักแสดงนักแสดง
ยังยัง
อะไรนะ เป็นนักแสดงใช่ไหม
นักแสดงเป็นยังไงบ้างคะสองคนนี้
อันนี้เรื่องแรกของพี่อ้อมไหมคะที่ขึ้นเป็นผู้จัดเต็มตัว
ใช่เป็นเรื่องแรกเลย ที่
ค่ะ
และ
ขึ้นเป็นผู้จัดเต็มตัวอย่างนี้
ค่ะ
อ่าขอถามหน่อยว่าเหตุผลการเลือกนักแสดงพระเอกนางเอกสองคนนี้ทำไมถึงเป็นตูมตามและวิวคะ
อืม
ตูมตามเนี่ยนะคะ ก็ทั้งวิวทั้งตูมตามเนี่ยเขาก็ส่งมาให้เลือกด้วยตอนแรกว่าแบบที่บริษัทของเรามีใครบ้างเอ๊ะเราก็ดูว่า
ค่ะ
character เรื่องนี้จะเหมาะกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับคุณพ่อด้วยผู้กำกับนะคะเรื่องนี้คือคุณวิสารนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เห็นตูมตามแล้วตอนแรกเขาก็เอ๊ะตูมตามลองมาดู เอาตัวมาดูซิ
อืม
ว่าจะเล่นได้ไหมเหมาะกับบทไหมพอมาดูตัวปุ๊บพ่อเขาก็เหมือนมีเคมีตรงกันเขาก็บอก
อืม
ค่ะ
เอาคนนี้แหละ ดูซิเขาต้องได้แน่เลย
อืม
ยิ่งแล้วพอทำงานไปปุ๊บใช่เลย
เออ
character นี้ตูมตามเลย
ค่ะ
แล้วก็เล่นได้ดีมากทำได้ดีมากในบททั้งทั้งสอง character ทั้งวาทิตแล้วก็รุจด้วย
ค่ะ ค่ะ เออมา
น้อง
เออ
มานางเอกบ้างนางเอกของเราน้องวิวค่ะ
สนุกสนาน
พี่ขา
นางเอกนี่คือออเดอร์เองเลยค่ะเพราะว่าเป็น
อ๋อ
ออเดอร์เลย
น้องรักด้วยนะคะ แล้วก็ติดกัดได้
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนั้นนั่นเองสำคัญมาก
โขกสับได้
ไม่ก็คือว่าวิวเขาสวยอยู่แล้ว แล้วการแสดงเนี่ยเราก็เห็นเขาเล่นเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงปุ๊บพอเราบอกอะไรน้องก็ทำได้เอออย่างที่บอกเลยเอาร้องไห้ตรงนี้
ค่ะ
ตรงนี้อารมณ์มากขึ้นน้อยลงอะไรเงี้ยน้องทำได้หมดเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็บวกกับความสวยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสวยมาก
อ
อ๋อ
ืม
โอ้อวยกันสุดมาก
ขึ้นชื่ออยู่แล้วในวงการ เรื่องสวย
ครับ
ฮะ
อืม เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความสวย
สวยไหมคะบุโกะ
พี่
สวยมากค่ะ
ต้นหอมคะ
สวยค่ะ สวยค่ะพี่
สวยกว่าบุโกะไหมคะ
พี่อ้อมค่ะ
สวยสุดสวยกว่าหนูนิดนึงก็ได้ค่ะพี่อ้ำค่ะ
พี่อ้อมค่ะ
เอาหน้าบุโกะมาเล่นให้พี่บ้างนะ
ได้เลยพี่
โอ้
จัดเลยจัดเลย
พี่อ้อมทำไมถึงเลือกละครเรื่องเงาใจ
คือจริงๆเขาก็ส่งมาให้เลือกหลายเรื่องอะนะคะบริษัทก็จะมีเรื่องแบบวรรณกรรมต่างๆ
ค่ะ
บริษัทก็จะมีซื้อไว้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
พอได้อ่านเรื่องนี้ปุ๊บมัน เออชอบอะมันน่าจะถูกใจคอคนดูคนไทยแบบเนี้ย
ค่ะ
คือเรื่องเรื่องมันมันมันน่าสนใจน่าติดตาม แล้วมันก็ครบรสอะค่ะ
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือเรามาเสริมเพิ่มอย่างอื่นมันเสริมเอ่อเสริมฉากกุ๊กกิ๊กเสริมฉากอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปได้อีก เพราะว่าคุณชูวงศ์ชัยจินดาเนี่ยเขาถนัดพวกพวกเรื่องสลับร่างสร้างรักสร้างเปลี่ยนตัวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะแบบเหมือนก็
อ๋อ
เกรง
มีความรู้สึกพออ่านปุ๊บเราเนี่ย
กินได้
ใส่เรื่องเข้าไปได้อีกอะไรอย่างนี้
อืม
อะไรนะ เรื่องน่ารักเรื่องสนุก
ละคร ก็จะเป็นแบบกุ๊กกิ๊กใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
คะ
เป็นโรแมนติกดราม่าด้วยค่ะ แต่มันก็จะมีครบ มีบู๊แอคชั่น เราก็ดึงส่วนต่างๆของผู้กำกับของเราตกอยู่บู๊แอคชั่นเข้าไปใส่
ค่ะ นี่แหละ love scene นี่แหละพี่จ๋าอยากรอดูเยอะๆเลยอะจ้ะพี่
เออเราก็ดึงมาให้หมด
จะมี เออจะมีเยอะแยะไหมคะ love scene ในเรื่องนี้นี่
อุ้ย love scene คุณพิสารจูบปากดึงปากกันเลย
อยากรอฟังคำนี้แหละ
ว่าถ้ามันเป็นซี